Good morning, everyone. My name is Arisa Lankunthot. I warmly welcome you all to ปากช่องพิทยาคม School. 大家好，我叫王鲁金。小姐欢迎大家来到ปากช่องพิทยาคม中学。皆さん、こんにちは。私は名前はアリサ・ランクントです。はじめまして。ようこそปากช่องพิทยาคม学校へお越しください。สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริสา ลันขุนทศ วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโรงเรียนปากช่องพิทยาคม โรงเรียนปากช่องพิทยาคม สถานศึกษาที่อบอุ่นใจกลางชุมชนป่าไผ่ ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2537 บนพื้นที่กว่า 50 ไร่ โดยยึดมั่นในภารกิจการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน เพื่อก้าวสู่อนาคตที่สดใส โรงเรียนแห่งนี้บริหารงานโดย นางสาวทัศนา ยุงคำชา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวปิยนุช มลาวาด หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป นายจิรพงษ์ เนียมจ้อย หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ นายอัครเดช สีมาตา หัวหน้าฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน นายพิหาร ลิ้มจอหอ หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมและบริการ พร้อมทีมครูและบุคลากรจำนวน 36 คน ที่พร้อมมุ่งมั่นดูแลนักเรียนกว่า 560 คน ด้วยความใส่ใจ วิสัยทัศน์ โรงเรียนปากช่องพิทยาคม เป็นสถานศึกษาที่มีการจัดการศึกษาลักษณะพิเศษ ด้านวิชาการและทักษะอาชีพ มีเครือข่ายเข้มแข็ง เก่งเทคโนโลยี มีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนของเรามีหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรลักษณะพิเศษที่มุ่งเสริมความเป็นเลิศทั้งด้านวิชาการและทักษะอาชีพ สำหรับด้านวิชาการ เราส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์ ด้วยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เพียงแค่การศึกษา แต่มันคือการค้นพบ การตั้งคำถาม และการผลักดันขอบเขตของความรู้ ทุกการค้นพบที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากแรงบันดาลใจและความพยายามอย่างไม่ลดละ เพราะวิทยาศาสตร์คือกุญแจสำคัญที่ไขประตูสู่อนาคต ส่งเสริมความเป็นเลิศทางภาษา ด้วยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
一日有一天，行神在和乐国，探索古城这地之时，神经在自然的历史中，如果念正在睡着觉和乐国。
Egg 3 teaspoons of vegetable oil, tomato sauce, 1/2 tablespoon of roti, 1/2 tablespoon of sugar.
Boil the water until the boil. And add the rosemary to the boil. And simmer until the water starts to change color.
The ingredients are well combined. Apply the mixture evenly to your face.
Leave the mask on until it dries, then rinse it.
กิจกรรมการดูงานแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ด้านการโรงแรม รีสอร์ท และการท่องเที่ยว กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษและภาษาจีน
5、6、7、8、9、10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 、1。
Please, I'm from Miss Grand Color.
ส่งเสริมความเป็นเลิศในด้านอาชีพ โรงเรียนของเราทำงานร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคสุรนารี เพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพ ด้วยหลักสูตรทวิศึกษา และหลักสูตรระยะสั้นที่ช่วยสร้างโอกาสและการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับอนาคต รางวัลความภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 2567 เป็นอีกหนึ่งปีการศึกษาที่น่าภาคภูมิใจของนักเรียน โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ที่ได้แสดงศักยภาพอันยอดเยี่ยม ทั้งในด้านกีฬาและการศึกษา เด็กหญิงอริตาบุญปกครอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 คว้ารางวัลชนะเลิศกีฬาเปตองประเภทเดี่ยว รุ่นอายุ 14 ปีหญิง และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับประเทศ ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายพิชิตพล เพียวสูงเนิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กีฬาเปตอง ประเภทชูตติ้ง รุ่นอายุ 16 ปีชาย เด็กชายธนวิทย์ แสนจังริ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/3 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กระโดดไกล รุ่นอายุ 12 ปีชาย เด็กหญิงดวงเดือนเฮือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง วิ่ง 1,500 เมตร รุ่นอายุ 16 ปีหญิง นางสาวอรวี ขอมอบกลาง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หมากฮอตไทย รุ่นอายุ 18 ปีหญิง นอกจากนี้ยังมีรางวัลอื่นอีกมากมายที่แสดงถึงความสามารถและความพยายามของนักเรียนในด้านกีฬา การแข่งขันมหกรรมการศึกษานักเรียนโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาในปีนี้ เด็กชายสิริโชค โสภา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 คว้ารางวัลชนะเลิศพูดสุนทรพจน์ภาษาจีนระดับจังหวัด และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เด็กหญิงอรยา ลาสิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ นางสาวสโรชาเกตพิบูล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การพูดสุนทรพจน์ภาษาจีนระดับม.ปลาย ทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้น คือผลจากความตั้งใจ มุ่งมั่น และการสนับสนุนจากครูผู้สอน ขอแสดงความยินดีกับทุกความภาคภูมิใจ และขอเป็นกำลังใจให้กับเส้นทางแห่งความสำเร็จในอนาคตของนักเรียนทุกคน โรงเรียนปากช่องพิทยาคม พร้อมที่จะพัฒนาเยาวชน ให้เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข เพื่อนำความสำเร็จสู่ชีวิต และสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชุมชน สวัสดีค่ะ